สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรไฟล์ของน้อง Wiwwaw ปัทมาพรกองเมืองค่ะ คนพร้อมลุยทุกสถานการณ์ ชอบเรียนรู้ชอบคำแนะนำและชอบลงมือทำค่ะ และเชื่อเสมอว่าเราชอบอะไรมันจะทำออกมาดีค่ะ ต่อไปนี้เชิญชมผลงานด้านออกแบบค่ะ ออกแบบสัญลักษณ์งานชุมนุมภาคเหนือกิจกรรมลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์เฉลิมพระเกียรติค่ะ ต่อไปเป็นการออกแบบหน้าปกโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษของสพมสามสี่ค่ะ และตัวอย่างออกแบบสุดท้ายเป็นออกแบบหน้าปกโครงการลดความเหนื่อยล้าของบุคลากรสพมสามสี่ค่ะ และประวัติส่วนตัวของวิวนั้นอายุ ยี่สิบห้า ปี จบปริญญาตรีจิตวิทยาการปรึกษาและการแนะแนวค่ะ เชิญรับชมผลงานด้านตัดต่อวิดีโอตัวอย่างวิดีโอที่ตัดต่อลงเพจธุรกิจทางบ้านค่ะ บ้านข่วงพญา ยินดีต้อนรับทุกท่าน บ้านข่วงพญาคันทรีเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ไฮไลท์เด็ดกลับคืนถิ่นลานนา ปั่นจักรยานเวหา พาน้องหมาแมวเดินเล่นในสวน กับบริการหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ฟรีทีวี ไวไฟ และปั่นจักรยานฟรี บริการทั้งห้องพักธรรมดาและห้องแอร์ รองรับห้องให้ท่านแบบจุใจ ที่จอดรถสะดวกสบายแสนกว้างขวาง และตัวอย่างอีกหนึ่งผลงานเป็นรีวิววัดใกล้ๆที่พักบ้านข่วงพญาทันทีเชียงใหม่เพื่อประชาสัมพันธ์ เป็นกันเองบริการท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ บ้านข่วงพญา ยินดีต้อนรับทุกท่าน เรามีแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆ ซึ่งจะพาทุกท่านพบกับ กับแหล่งท่องเที่ยวที่สบายใจ เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติสวยๆ สดชื่นไปกับบรรยากาศแบบไทยๆ บริการกันเอง ฟรี Wi-Fi ห้องสวยๆ ในพื้นที่ใกล้เคียงที่พัก มีวัดวาอาราม ให้ท่านได้กราบไหว้สักการะบูชา ประตูมาจากการแกะสลักของช่างฝีมือ แต่ละจุดนั้นล้วนมาจากความประณีต และเรื่องราวของพระพุทธเจ้า จิตรกรรมออกแบบภาพวาดฝาผนังอย่างสร้างสรรค์ ตื่นตาไปกับประเพณีล้านนา ก่อกองทราย มีร้านนั่งชิลๆ มีน้ำและของหวานแสนอร่อย และกับข้าวแสนอร่อย และที่ท่านได้เห็นนี้ เจดีย์สมัยโบราณ อายุนับพันกว่าปี ที่มีเจดีย์สร้างใหม่ครอบไว้ข้างบน สิ่งโบราณที่ยังหลงเหลือให้ได้ชื่นชม วิดีโอที่รับชมทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเอกลักษณ์ของสถานที่ที่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนค่ะ